ใช่ไหมใช่ของเปาเปาไหม
ใช่ของเปาเปาไหม
ใช่ของเปาเปาไหม
ขออุ้ยมองไม่ไหว
ใช่ของเปาเปาไหมใช่ไหมไม่ใช่ออกไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มามามา
ขอขอขอ
ขอขอเร็ว มา
มาเรียก
กูเกลียดตรงขวักมือ
โอ้ยเด็ก
เอาให้เขาให้เขา
ขี้งกมาก
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
ก่อน
ทุกท่านไหว้ก่อนไหว้ก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อน
ทุจ้ายังไง ทุจ้ายังไง
โอ้ย
นี่ของหนูโอ้ชอบชุดสวย
ชุดสวย
ชุดเจ้าหญิงไม่เหมาะกับหน้ากับหัวเลยลูก มีผมแล้วเหรอจะใส่ชุดเจ้าหญิง
ใส่ชุดนี้ออกมาเหมือนพระจีนอะ
ลูกหลาน
จริงหลายคนใส่ชุด
ดีใจไหมคะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจไหมคะยิ้มหวานสิ
ดีใจให้ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ยิ้มหวาน
มีอะไรของเราอีก
สิคะเอ๊มีอีกไหมนะ
มีอีกไหม
มีอีกไหมนะ
อุ้ยใช่ไหมอันนั้นใช่ไหม
โอ้สีตุ๊ดมากเลยอะ ยิงไม่เข้าอยู่แรง
ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมคะลูกใช่ไหม ใช่ไหม
ขอก่อนขอขอขอ
ขอเร็วขอ
เจ๊ไปปะ
ขอเร็ว ขอไหมเอาไหมเดี๋ยวเอาตัวนี้พอแล้ว เอาตัวนี้พอแล้วไหมเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกไหม
ไม่มองตัวนั้นแล้วเว้ยไม่มองตัวนั้นแล้ว ไม่มองตัวนั้นแล้ว
ขอเร็ว
เยอะไปไงตัวเลือกเยอะไม่รู้จะเอาตัวไหนดี
สีแดง
ตัวไหนดี เอาไหมลูกเอาไหม
เอาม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 าบอกเลยมามา
เออมา เอออันเนี้ยไม่เอาเหรอ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เอาไหม
มาไหมมามา
เอาไหมเอาไหม
มามามา เฮ้ยก็ชอบเอาไหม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 
ไม่ให้อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยเอาชอบเพชร
อันเนี้ย
เอาไหม เอาไหม
เยอะมากอะชุดอะ
เฮ้ยเฮ้ยพูดยาวเลย
ฮะ ใช่สิ
ขอบคุณค่ะทุกคนกันไปเอาเก็บกลับบ้านเก็บกลับบ้านเรา
เก็บกลับบ้านเอาไปให้หมดเลยเอาไปให้หมดเลย
เก็บกลับบ้านเราอ่ะเอาใส่ถุงไว้เก็บกลับบ้าน
ของเปาเปานะนี่ของเปาเปานะ
นางมอง นางมองอุ้ยนางมองไม่ละสายตาเลย
ของเปาเปาใช่ไหมคะ
ไปไปนางบอกไป
ไป
ไปไหมคะ
อันนี้ให้เปาเปาหมดเลยอ่ะ
ไป
ให้เปาเปาหมดเลยอ่ะประตูให้เปาเปาหมดเลย
ขอบคุณป้าประตูก่อน
ขอบคุณป้าประตูก่อน
ขอบคุณป้าก่อน
ป้าประตูก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณป้าประตูก่อนเร็ว
ไหว้ไหว้อย่างนี้ไหว้อย่างนี้
ไปถือกลับบ้านถือกลับบ้าน
ถือกลับบ้านถือไหว
ถือกลับบ้าน
โอ้ยอุ้ยกำว่ะ
กลับไปกลับบ้านเอาไหมเอาไหมกลับบ้านไปใครจะกลับบ้านนี่มึงกลับบ้าน
ไปกลับบ้านกันลูกป่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเปาเปา
นั่นแหละ
บ๊ายบาย หน้าดิหน้าดิ ดูหน้าดิ เฮ้ยดูหน้าดิดูหน้า
แต่รถอันนี้ของใคร